ดาวเสาร์ย้ายทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกรกล่าวไว้ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวตัวแทนแห่งความทุกข์ เป็นหัวหน้าดาวใหญ่ฝ่ายบาปเคราะห์ คือให้โทษกับดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟแบบไฟสุมขอน ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณหรือให้โทษแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่หนักแน่นมั่นคงและกินระยะเวลายาวนาน อีกทั้งดาวเสาร์มีตำแหน่งเป็นเกษตรในราศีมังกรธาตุดิน ดังนั้นจึงมีลักษณะการสั่งสมพลังงานมาเป็นระยะเวลานาน ก่อนที่จะส่งผล แต่เมื่อดาวเสาร์ส่งผลแล้วก็จะปะทุไฟขึ้นมา และยากที่จะดับลง โดยปกติดาวเสาร์จะเป็นดาวที่ให้ความทุกข์ ส่งผลให้คนเกิดมองโลกในแง่ร้าย เห็นแก่ตัว มีความเห็นในทางที่ผิด เกิดความอาฆาตหรือมีอารมณ์หดหู่ หรือเกิดจากความเครียด คิดมาก แต่ในทางบวกของดาวเสาร์ก็มีบ้างนั่นคือ ดาวเสาร์สอนให้รู้จักความอดทน ต่อสภาพสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เข้ามา ดาวเสาร์จะสอนให้คนรู้จักฟันฝ่าอุปสรรค ต่อสู้ สอนให้รู้จักรอคอย เป็นต้น ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ถือเป็นตำแหน่งเกษตร ทำให้มีความมั่นคง โดยดาวเสาร์จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปเป็นเวลาประมาณ สาม ปี ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะมีการย้ายกลับมาที่ราศีธนูบ้างตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าดาวเสาร์ได้ส่งอิทธิพลกับดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีเรียบร้อยแล้ว โดยปกติดาวเสาร์จะใช้เวลาเดินในแต่ละราศีเป็นเวลา สอง ปีครึ่ง ครบหนึ่งรอบ สิบสอง ราศีใช้เวลา สามสิบ ปี ดังนั้นครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่เรือนของตัวเองในราศีมังกร มีความเป็นเกษตร คือมีความมั่นคงและอุดมสมบูรณ์ สำหรับคำทำนายดวงชะตาเมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรมีดังนี้ ราศีมิถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุน ดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนในเรื่องความสูญเสีย ความตาย และการพลัดพรากของชาวราศีมิถุน เมื่อย้ายเข้าสู่ภพที่แปด มรณะ ซึ่งเป็นเรือนแห่งความตายการสูญเสีย จึงส่งผลในด้านร้ายมากกว่าดีต่อดวงชะตา โดยเฉพาะผลกระทบในเรื่องของสุขภาพและการใช้ชีวิต ดังนั้นในช่วงเวลา สาม ปีที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีมังกรนี้ ชาวราศีมิถุนควรที่จะต้องรักษาสุขภาพอนามัยของตัวเองให้ดี เพราะมีโอกาสล้มป่วยได้ง่าย และหากล้มป่วยแล้ว อาการก็จะรักษาได้ยาก ต้องใช้ระยะเวลานาน กว่าจะรักษาหาย จนสร้างความทุกข์ส่งผลไปถึงในเรื่องของจิตใจ ทำให้เกิดความกังวล ดังนั้นชาวราศีมิถุนควรระวังในเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวล ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติ ในส่วนของชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราศีมิถุนในช่วงเวลา สาม ปีนี้ สภาพแวดล้อมจะไม่เอื้ออำนวยต่อคนราศีมิถุนมากนัก ทั้งในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่บริวารต่างไม่ช่วยสนับสนุนดวงชะตา อีกทั้งจะสร้างปัญหาให้ ตลอดจนเรื่องของการเดินทางไกลก็จะมักมีปัญหา หรือมีอุปสรรคตามมา คนราศีมิถุนจะต้องรับผิดชอบแบกภาระในเรื่องของภายในบ้านและในที่ทำงาน มีการสะสางปัญหาเก่าๆ งานที่ค้างค้าง มีหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ส่งผลให้เกิดความทุกข์ใจ โดยปัญหาต่างๆจะค่อยๆทยอยเข้ามาตามลักษณะดาวเสาร์ คือค่อยๆเข้ามาให้แก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ค่อนข้างหนักหน่วง ถึงแม้ว่าชาวราศีมิถุนจะพยายามแก้ไขปัญหา แต่ก็ยังมีปัญหาตามมาอีกเรื่อยๆ ในส่วนด้านการงานนั้น ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนหัวหน้า หรือได้ย้ายตำแหน่งงานไปในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนัก บางคนถึงขั้นต้องออกจากงาน แต่ก็จะได้รับเงินชดเชยที่เหมาะสม บางคนจะได้รับภาระงานที่คนอื่นไม่ต้องการ ต้องระวังในเรื่องของข้อผิดพลาดในด้านการทำงานให้มาก และอาจมีปัญหาจนถึงขั้นมีผลกระทบถึงเรื่องการเงิน สำหรับคนที่ทำธุรกิจต้องระมัดระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วน ผลตอบแทนทางธุรกิจไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือธุรกิจโดนตรวจสอบจากทางภาครัฐ เช่น การตรวจสอบภาษีเป็นต้น ข้อแนะนำคือ ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรนี้ คนราศีมิถุนควรใช้ชีวิตแบบสันโดษ เก็บตัว ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ฝึกสติ สมาธิ คิดเสียว่าปัญหาที่เข้ามาเป็นการฝึกความอดทน และด้วยลักษณะของดาวเสาร์จึงทำให้ปัญหาที่เข้ามานั้นค่อยๆเกิด ไม่ใช่เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่จะค่อยๆมีปัญหาทำให้คนราศีมิถุนต้องแก้ไข ดังนั้นขอให้คนราศีมิถุนตั้งหลัก ตั้งสติให้ดี ก็จะแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ นอกจากปัญหาในเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ของคนราศีมิถุนแล้ว คนราศีมิถุนต้องระมัดระวัง หรือมีประเด็นอื่นๆที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของชาวราศีมิถุนดังนี้ ข้อหนึ่ง ขอให้คนราศีมิถุนระวังปัญหาด้านการงานหรือสุขภาพ จะส่งผลกระทบถึงเรื่องการเงินหรือการหารายได้ ชาวราศีมิถุนบางคนมีปัญหาด้านสุขภาพของตัวเองหรือคนในครอบครัว จนทำให้ต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมาก หรือได้ทำงานอย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะมีเรื่องของความกังวลใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของคนใกล้ตัว จนสร้างปัญหาในเรื่องการงาน และผลกระทบในเรื่องการเงินตามมา แต่ชาวราศีมิถุนบางคนก็จะได้รับผลตอบแทนจากการเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิตของคนใกล้ตัว เช่นการได้รับสินไหมทดแทนจากการทำประกันชีวิต หรือได้รับมรดกเป็นต้น ข้อสอง ในช่วงเวลาสามปีนี้ จะเป็นช่วงที่คนราศีมิถุนต้องระวังในเรื่องของบุตรหลานบริวารจะสร้างปัญหา หรือสร้างความกังวลใจ ในช่วงเวลานี้บุตรหลานบริวารจะไม่ได้ดั่งใจ ข้อสาม โดยปกติคนราศีมิถุนจะเป็นคนที่มีไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์ดี แต่ช่วงเวลาสามปีนี้ ชาวราศีมิถุนจะค่อนข้างรู้สึกมึนงงคิดอะไรไม่ค่อยออก แนะนำให้ฝึกสติสมาธิจะช่วยได้ ข้อสี่ เนื่องจากดาวเสาร์หมายถึงผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ดังนั้นต้องระมัดระวังดูแลเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่ภายในบ้านให้ดีด้วย โดยสรุปผลกระทบของดาวเสาร์ที่มีต่อดวงชะตาชาวราศีมิถุนนั้น จะเห็นได้ว่าค่อนข้างหนักไปทางลบมากกว่าทางบวก ความสุขความสำเร็จจะไม่ค่อยมีเข้ามาในช่วงเวลานี้ ทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่ของตัวเอง สุขภาพกาย สุขภาพจิต อีกทั้งได้รับผลพวงจากคนรอบข้าง ทั้งบุตรบริวารญาติผู้ใหญ่ก็สร้างความกังวลใจให้ มีปัญหาในเรื่องของการงาน ส่งผลกระทบในเรื่องของการเงิน กระทบในเรื่องของความสุขความสำเร็จในภาพรวม ขอเตือนในเรื่องของการเงิน ขอให้ชาวราศีมิถุนวางแผนด้านการเงินและเตรียมพร้อมไว้ให้ดี ควรรู้จักเก็บออม รู้จักวางแผนในเรื่องของการใช้จ่าย ขอให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องการเงินไว้ด้วย โดยสรุปคือในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ ขอให้ชาวราศีมิถุนอดทน ตั้งสติค่อยๆแก้ไขปัญหาต่างๆเข้ามา เมื่อถึงเวลาก็จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี